นี้ตั้งใจฟังนะลูก เมื่อ 2 ปีที่แล้วมองภาพตามครูเนาะเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะครูโพสต์รูปบ้านนะคะแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นภายใต้โพสต์ที่ครูโพสต์ยินดีด้วยค่ะครูจะขึ้นบ้านใหม่วันไหนบ้านสวยจังเลยหลังจากนั้นตัวครูเองกดไปที่ Facebook อีกทีหนึ่งจะเห็นโฆษณาเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับบ้านเก่งมากเพราะว่าครูโพสต์รูปบ้านเนาะหลังจากนั้นครูเห็นโฆษณาเกี่ยวกับบ้านลอยมาโครงการนู้นโครงการนี้ลอยมานะคะยังไม่พอหรอกเฟอร์นิเจอร์ก็ลอยมานะคะสินเชื่อก็ลอยมาผ้าม่านก็ลอยมา นะคะทีนี้ตัวครูเองไปกดไลค์เพจผ้าม่าน พอหลังจากกดไลค์เพจผ้าม่านแป๊บเดียวต่อจากนี้โฆษณาผ้าอะไรลอยมาคะ ผ้าม่านลอยมาเต็มเลยนั่นหมายถึงนะคะไม่ว่าตัวเราเนี่ยจะไปกดไลค์กดแชร์หรือจะไปแสดงความคิดเห็นโฆษณาเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่โฆษณาอันนั้นจะลอยมาหาเราทันทีนะคะจากเพจนู้นเพจนี้คือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นั่นหมายถึง เพจผ้าม่านจะถูกเปิดฟีดการมองเห็นให้กลุ่มลูกค้าลักษณะคล้ายๆตัวครูในกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเห็นโฆษณาของเรา นะคะทีนี้สินเชื่อเนี่ยครูเห็นแต่ครูไม่ได้กดครูเลื่อนทิ้งต่อไปครูจะเห็นสินเชื่อไหมคะ ครูจะ <laughs> ถูกต้องลูก โอเค เก่งมากเลยนะคะอาจจะเห็นน้อยลงนะคะหรืออาจจะไม่เห็นนะคะอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะเห็นน้อยลงเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปกระตุ้นโพสต์เขาไม่ได้ไปกดไลค์ไม่ได้ไปกดแชร์คือเลื่อนทิ้งฉะนั้นครูกำลังจะบอกหนูว่าโฆษณาของเราก็เหมือนกันเมื่อนำส่งออกไปแล้วสามารถทำให้คน โฆษณาของเราตั้งแต่5วินาทีขึ้นไปนะคะ Facebook จะเปิดฟีดการมองเห็นนะคะให้กับลูกค้าลักษณะกลุ่มเป้าหมายคล้ายๆกันได้เห็นเหมือนที่ผ้าม่านลอยออกมาแล้วครูกดไลค์แล้วครูก็เห็นผ้าม่านเยอะไปหมดเลยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราทำโฆษณาแล้ว ทำให้คนเลื่อนทิ้ง Facebook จะปิดกั้นการมองเห็นและไม่นำส่งโพสต์ของเราออกสู่กลุ่มเป้าหมายนั้นๆเพราะว่าอะไรคะ Facebook ตัดสินโพสต์เราแล้วว่าไม่สร้างคุณค่าให้กับคนทำให้คนเห็นแล้วเลื่อนทิ้ง โอเคไหมคะ ทีนี้ให้คุณหนูเขียนพาดหัวไว้ เขียนขึ้นว่า ระบบการทำงานของ Facebook หนูจดเลยลูก ระบบการทำงานของ Facebook ระบบการทำงานของ Facebook อันนี้ไม่มีใน YouTube นะลูก แล้วก็ไม่ได้มีในสไลด์สอน ระบบการทำงานของ Facebook เขียนต่อว่า Facebook ตรวจจับจากอะไร Facebook ตรวจจับจากอะไร
ขออนุญาตไปเอา SD card เอทานอล
Facebook ตรวจจับจากอะไร ข้อ 1 แคปชั่น ข้อ 1 แคปชั่น เขียนแล้วใช่ไหมคะ โอเค ข้อ 2 รูปภาพที่เราโพสต์จะมีอยู่ 5 ข้อนะลูก 1 2 3 4 5 เรียงกันลงไป ข้อ 1 แคปชั่น ข้อ 2 รูปภาพที่เราโพสต์ slash คน slash สัตว์ slash สิ่งของ slash ด้วยนะลูก คน สัตว์ สิ่งของ รูปภาพที่เราโพสต์ คน สัตว์ สิ่งของ ข้อ 3 คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเรา คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเรา ข้อ 4 ทันไหมลูก ความสนใจที่เราทำ ข้อ 4 นะ ความสนใจที่เราทำ ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ไลค์ที่แปลว่ากดไลค์นะคะ slash คั่นด้วยก็ได้ค่ะ ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ติดตาม ค้นหา ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ติดตาม ค้นหา โอเค เสร็จแล้วบอกครูนะ น่ารักมาก ข้อ 5 เสียงลูก เสียง slash ไมโครโฟน โอ้โห ครู Facebook ได้ยินเสียงเราด้วยเหรอคะ นะคะ ได้ยินค่ะ ในขณะที่เราคุยกันนะคะ Facebook ได้ยินเสียงเราด้วย ถ้าเราเปิดไมโครโฟนฟังก์ชัน Facebook ไว้นะคะ ฉะนั้นมือถือทุกเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ มันจะมีการตั้งค่าของมือถือที่มันเป็นรูปฟันเฟืองมองภาพตามครูนะลูก นะคะ หรืออาจจะกดตามก็ได้ มันจะเป็นการตั้งค่าของมือถือเมื่อกดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายตั้งค่าเครื่องอ่ะ คือเยอะมาก หนึ่งในนั้นมันจะมีแอป Facebook นะคะ เมื่อกดเข้าไปในแอป Facebook จะมีการอนุญาตให้ใช้ไมโครโฟน หรือคำว่าเสียง ถ้าเราอนุญาตหรือเราเปิดนะคะ แสดงว่า Facebook ได้ยินเสียงเราไหมคะ ได้ยินเสียงเราต่อให้เราไม่ได้เข้าไปเล่น Facebook ก็ตามแต่มือถือเราเนี่ยลูกติดตัวเราไปทุกที่ทุกเวลาแล้วเราคุยกันสมมติว่าครูเนี่ยคุยกับทีมงานครูว่าอยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนหลังจากนั้นโฆษณาอะไรลอยมาลูก ทุเรียนนะคะลอยมาเต็มหน้าฟีด Facebook ของครูเลยมาทั้งสวนเลยนะคะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเราเปิดไว้นะคะเราก็นะคะเหมือนกับอนุญาตให้ Facebook ได้ยินเสียงของเราแต่ถ้าเราปิดนะคะเราจะไม่สามารถใช้ไมโครโฟนฟังก์ชัน Facebook ได้อาทิเช่นการไลฟ์สดไม่ได้ฉะนั้นแม่ค้าที่ไลฟ์สดเนี่ยนะคะแน่นอนเขาเปิดไว้แน่นอนทีนี้บางคนไปเปิดดูครูคะหนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหนูเปิดไว้แล้วหนูเปิดไว้ตอนไหนใครมาเปิดนะคะตั้งแต่เราซื้อมือถือมาแรกๆเรากดเข้าไปเขาจะเด้งถามเรามาว่าเราอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพไหมไมโครโฟนไหมเราจะกดอนุญาตอนุญาตและอนุญาตทั้งหมดเลยโดยที่เราไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะ ของคุณหนูเปิดไว้อยู่หรือเปล่าคะ เปิดอยู่เนาะโอเคอย่าเพิ่งไปปิดนะลูก <laughs> เพราะถ้าจู่ๆเราไปปิดวันนี้ Facebook รู้ทันทีว่าเรากำลังบุกรุกอะไรบางอย่างอยู่นะคะปกติพฤติกรรมเราไม่ได้เข้าไปดูตรงนี้เพราะว่ากว่าจะเข้าไปมันก็จะหลายขั้นตอนและอย่างระบบของ Android เนี่ยกดเข้าไปหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะคะกว่าจะไปถึงตรงไมโครโฟนเดี๋ยว Facebook จะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยว Facebook จะบล็อกบัญชีของเราเพื่อปกป้องบัญชีของเราไว้เพราะเขาคิดว่าคนคนนั้นที่ทำไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะปกติเราจะไม่เข้าไปถึงขนาดนี้โอเคไหมคะ โอเคนะคะทีนี้น่ารักมากเลยมาทบทวนกันหน่อยสิ Facebook ตรวจจับจากอะไรข้อ1คืออะไรลูก แคปชั่นนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่เขียนอะไรลงไปใน Facebook ทั้งหมด Facebook รู้ไหมลูก รู้ รู้หมดเลยนะคะข้อ2คืออะไรคะ รูปภาพที่เราโพสต์ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของอย่างที่ครูบอกว่าครูโพสต์รูปอะไรนะจำได้ไหมเอ่ย รูปบ้านนะคะครูโพสต์รูปบ้านหลังจากนั้น Facebook ก็ส่งโฆษณาเกี่ยวกับบ้านลอยมาโครงการบ้านสินเชื่อเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านผ้าม่านลอยมาเต็มหมดเลยนะคะข้อที่3คืออะไรลูก คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเรานะคะก็คือเพื่อนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นภายใต้โพสต์ของเราจะพูดถึงอะไร Facebook ก็จะรู้ทันทีว่าเรานั้นชอบบ้านอยู่เพราะว่าเพื่อนของครูเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ายินดีด้วยจะขึ้นบ้านใหม่วันไหนนะโอเคข้อ4คือ มีอะไรบ้างลูก เก่งมาก ไลค์ คอมเมนต์ แชร์ ติดตามค้นหาอย่างที่ครูบอกว่าครูไปกดไลค์เพจผ้าม่านใช่ไหมคะผ้าม่านก็ลอยมาเต็มเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะทำไมครูถึงมาสอนบทความนี้ก่อน เวลาเรายิงโฆษณาเราจะยิงได้ตรงได้แม่นยำถ้าเรารู้หลักสูตรทั้งหมดก่อนที่จะลงมือทำนะคะ วันนี้นะคะ ครูจะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ อยู่กับหนูจนกว่าจะจบบทเรียนเนาะแจ้งก่อนวันนี้เรียนรู้เร็วก็จบเร็ว เรียนรู้ช้าเที่ยงคืนก็ไม่จบโอเคไหมคะ <laughs> คงไม่ขนาดนั้นหรอกครูนะคะอ่ะมาดูตรงนี้ อันนี้หนูแจ้งครูได้นะลูก หนูได้แบบละหมาดไหม หรือว่าต้องให้นมน้องไหม แจ้งครูได้นะลูก เราจะพักกี่โมงกันดี
สักประมาณสัก บ่ายโมงก็ได้ค่ะ
บ่ายโมงเลยเหรอ <laughs> เที่ยงก็ได้มั้งเนาะลูกเนาะ <laughs> อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าอยากเข้าห้องน้ำก็บอกครูนะ แล้วครูยิงยาวเลยเนาะอ่ะยิงยาวไปจนกว่าจะพักเที่ยง อ่ะโอเค